สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจีนนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อชีฟองสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการรวบรวมงานอก 30 บวก แขนยาวค่ะพี่ๆ ราคา 69 บาทเท่านั้น พี่ๆซื้อหนู 3 ตัวนะคะ ยอดจะอยู่ที่ 207 บาท หนูส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ได้เลยนะคะ หรือหากพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นก็ยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ จะมีน้องๆทีมงานรอรับโทรศัพท์อยู่นะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะเข้ากับตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงมากๆ เนื้อผ้าดีคือใส่แล้วเย็นสบายแน่นอน ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ เป็นแขน 3 ส่วนนะคะ ลวดลายชัดๆเลยค่ะ ตัวนี้พื้นจะเป็นสีแดงวายนะคะ อกได้ 38 ค่ะ เป็นโทนสีสุภาพใส่แล้วขึ้นกล้องแน่นอนค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ ดูเนื้อผ้าชัดๆ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ค่อนไปทางม่วง อกได้ 38 ค่ะ ตัวนี้อกลงได้ถึง 38 เลยนะคะ เป็นคอเขาจะออกเป็นคอทรงเต่านิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 34 ค่ะ คอจะเป็นคอบัวนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมผ่าหน้า พื้นเขาจะเป็นสีแดงค่ะ ตัดลวดลายดอกเล็กๆนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการใส่ไปคาเฟ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าความยาวของเสื้อนะ มันจะอยู่ระดับเอว คือยกแขนนิดนึงก็อาจจะเห็นนะคะ คือโชว์เซ็กซี่ไปหน่อยเนาะ อกได้ 34 ค่ะ ตัวนี้เป็นแขน 3 ส่วนนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ตัวเล็กๆนะพี่ๆสวยมาก อกได้ 34 ค่ะ ดูเนื้อผ้าใกล้ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลายสก๊อตสีแดงขาวนะคะ เป็นคอปกเหมือนกัน น่ารักน่ารักเลยพี่ๆ เห็นไหม คือสามารถใส่คลุมทำงานใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ได้เกือบทุกโอกาสเลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ อกลงได้ถึง 38 เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ พื้นเขานะ จะเป็นสีเข้มค่ะ แล้วก็มีการแต่งลวดลายนะคะ เป็นกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้แขนอยู่ 3 ส่วนนะคะ อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ อกได้ 38 ค่ะ คอเขาจะเป็นคอเต่านะคะ คอชิดขึ้นมา แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มี ตัวตะขออะค่ะเกาะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ จะเป็นพื้นสีกรมมีลายจุดเล็กๆ ตัวนี้เหมาะมากเหมาะกับการใส่กับยีนหรือกระโปรงนะคะ เก๋มากๆเลย อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ เป็นสีแดงเข้มค่ะ ออกแดงโทนเลือดหมู อกได้ 34 แล้วเขาเป็นแขนยาวทรงเข้ารูปอ่ะ มันเป็นทรงพอดีตัวนะคะ เอาไปใส่กับกระโปรงนะคะ ทรง A สีคล้ายกันเลย แล้วพี่ๆจะเลิศมาก ดูสีก่อน ตัวนี้อกได้ 34 นะคะ ด้านหลังจะมีตัวเกาะให้ เป็นกระดุมเกาะค่ะ คือรั้งคอไว้ไม่ให้มันกว้างเกินไป ตัวนี้อกได้ 34 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ เขาจะเป็นสีกรมนะคะ แล้วกุ้นแต่งสีขาว ตัวนี้เป็นกระดุมผ่าหน้าค่ะ จริงๆ ตัวนี้ใส่สมัครสอบใส่ทำงานได้เลยนะคะ อกได้ 38 ค่ะ อก 38 นะคะ เป็นสีสุภาพ ใส่ทำงานได้ ใส่ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ อกลงได้ถึง 38 เลยนะคะ เป็นสีแดง เป็นสีแดงน่ารักน่ารักค่ะ เขาเป็นคอกลมนะคะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ เก๋ๆ ใส่ไปคาเฟ่อะไรเงี้ย แล้วดอกมันมีการตัดดอกสีขาวเล็กๆค่ะ คือมันจะมีการเพิ่มมิติของเสื้อผ้าไปเนาะ มันก็จะไม่ทำให้มันดูแบบ ดูเก่าเกินไปอย่างเงี้ย ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้สีชมพู ดอกแจ่มมาก อกได้ 34 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้คนอก 32 ใส่นะคะ คือแบบน่ารักมาก สวยด้วย อกได้ 34 ค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ออกแนวสีชมพูบาร์บี้ สีชมพูแบบเย็นๆ สวยๆอะค่ะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 36 ค่ะ เป็นสีแดงเข้ม อก 36 สีแดงเข้ม ด้านบนมีการโชว์ความเซ็กซี่เล็กน้อย แล้วก็ด้านล่างเป็นผ้าประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมผ่าหน้า อกได้ 36 ค่ะ อกลงได้ถึง 36 เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 34 ค่ะ อก 34 พี่ๆดูเนื้อผ้า ดูสีผ้า ตัวนี้เป็นสีแดงเข้มนะคะ มีการแต่งลวดลายคล้ายศิลปะ อกได้ 34 ค่ะ ตัวนี้ ความยาวอยู่ประมาณก้นนะคะ ผู้ใหญ่ใส่สวยนะตัวเนี้ยใส่ไปวัดใส่ทำบุญนะคะ ได้หมดเลยกำลังหาเสื้อผ้าที่เข้ากับยุคกับวัยของตัวเองนะ ลองเข้ามาดูคลิปนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะอกได้ 38 เป็นสีแดงเข้มค่ะ มีการแต่งลวดลายนะคะ เป็นสี ฟ้านะคะ สีเหลืองเนาะตัวนี้จะเป็นดอกไม้เป็นพุ่มๆค่ะ นี่ใครชอบดอกใหญ่ ๆนะคะ ต้องตัวนี้เลย อกได้ 38 เป็นสีแดงเข้มค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ เป็นลายสกอตค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าข้าง มีกระเป๋าข้างตรงอกนะคะ แล้วก็เป็นผ่าหน้า เนื้อผ้าตัวนี้มันไม่ได้บางนะคะ คือเนื้อผ้ากำลังดีเลย อกได้ 38 ค่ะ อก 38 นะ ใครอยากเป็นสาวเสื้อปุ๋ยบ่าวเสื้อปุ๋ยก็ลองมาดูกันค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ อกได้ 36 ค่ะ พื้นเขาจะ มีความเงาเงานะคะของเนื้อผ้า อก 36 ตัวนี้นะ เอาไปแมทกับชุดที่เป็นทางการนะคะ คือเข้ากันมากๆ อกได้ 36 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีชมพูเข้มนะคะ อกได้ 38 ความยาวคลุมก้น แขนอยู่ที่ 4 ส่วนนะคะ เป็นแขนตัดแขนงานไม่รั้งมือนะคะ งานด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ใส่ถ่ายรูปขึ้นกล้องมากๆ ขนาดหนูหยิบโชว์นะ มันยังขึ้นกล้องขนาดนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 38 ค่ะ เป็นสีชมพูออกเป็นชมพูกะปิ อก 38 นะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อด้านนอกมี 350 อ่ะ คอเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็ปาดวีตรงด้านหน้า ด้านหลังมีตัวรั้งให้ตัวหนึ่งค่ะ อกตัวนี้ได้ 38 นะคะ เป็นเสื้อทรงสุภาพ เอาไปใส่กับกระโปรงทรงปล่อยนะคะ พี่ๆ จะสวยและเข้ากันมากๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีแดงเข้มค่ะ สีแดงสดอกได้ 36 ค่ะพี่ๆ สีแดงสดตัวนี้เป็นพื้นๆเลย อกได้ 36 นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลย ดูดิ ดูงาน ตัวไหนดูไม่ทันนะคะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ ด้านหน้ามีโบให้ feel แบบแอร์โฮสเตสท่านหนึ่งเลย ด้านหน้ามีโบให้ค่ะ แล้วก็มีกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้ขึ้นกล้องออกมาแล้วมันจะออกเป็นสีฟ้าน้ำทะเล แต่สีจริงๆของเขาอ่ะ มันเป็นสีฟ้านะคะ ค่อนไปทางฟ้า ฟ้าครามฟ้าหม่นนะคะพี่ๆ มันไม่ใช่สีแจ๊ดนะ ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 36 เหมือนกันค่ะ เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า ทรงผ้านะคะ เป็นลายตารางเล็กๆ ตัวนี้อกได้ 36 นะคะ เป็นผ่าหน้าค่ะ ปึ๊บตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นงานเสื้อขอบกระดุมผ่าหน้า เนื้อผ้ามีความเงาเล่นเพชรเล่นแสงมาก ตัวนี้อกได้ 34 ค่ะ อกลงได้ถึง 34 เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้มีความเป็นโค้ทแบบโค้ทสั้นๆนะคะ อกได้ 36 นะคะ เป็นงานผูกเอว พื้นจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็เป็นคอปกกระดุมผ่าหน้า งานด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ อก 36 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็น Powerpuff Girl มากเลยอะ อกเท่าไหร่เนี่ย อกอยู่ที่ 38 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ เป็นงานแบบ งานขายเล่นๆแล้วกันพี่ๆ มันเป็นแบบบางๆอ่ะ เห็นไหม เป็นบางมาก ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ เป็นงานซิปหน้านะคะ ใส่แล้วความยาวคุมก้น ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีโอรสนะคะ เป็นโอรสเข้มสีส้มเข้มเลย แล้วก็มีลายจุดเล็กๆนะคะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ อกลงได้ถึง 38 เลยนะคะ ใส่ออกงานใส่ทำงานได้หมดเลยนะ ตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ หนูให้ดูสีชัดๆ อก 36 ตัวนี้เป็นคอปกกระดุมหน้านะคะ ตรงแขนมีกระดุมแต่งให้ด้วย แล้วคือใส่แล้วคือสวยมาก แล้วเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่แล้วมันไม่ร้อน ใส่ได้ทุกโอกาสเลย ต่อให้จะหนาวหรือร้อนนะคะ คือมันเป็นเสื้อแขนยาวไง ถ้าหนาวมันก็ยังกันลมให้เราได้ ถ้าร้อนมันก็ยังเป็นเสื้อแนวระบายให้เราได้เหมือนกันค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 นะคะ อกลงได้ถึง 36 เลย พื้นจะเป็นสีขาว มีการแต่งลายเล็กๆ เห็นไหม เป็นลายสกัดลงมานะคะ ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมหน้าอก 36 นะคะ เป็นสีออกแนวสีโทนสุภาพ ตัวต่อไป ตัวนี้ก็เป็น Air Hostess อีกตัวแล้วนะคะ เป็นเชือกหน้านะคะ ตัวนี้จะมีโบผูกด้านหน้าให้ พื้นเขาจะเป็นออกโทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีการแต่งลวดลาย ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ อกลงได้ 38 นะ ตัวต่อไป อันนี้มันจะเป็นความแบบชมพูนุดๆหน่อยๆนะ นี่เห็นไหมชมพูนุดๆหนูให้ดูสีชัดๆ เป็นสีชมพูนูดนะคะ อกได้ 34 ค่ะ อก 34 ตัวนี้เป็นคอเหมือนคอเสื้อ เสื้อสูทเหมือนเป็นคอเสื้อสูทนะคะ แล้วก็มีกระดุมหน้า ถ้าจะใส่นะ แนะนำเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ใส่จะสุภาพมาก ใส่ออกงานได้แบบว่าอลังมาก อกได้ 34 ค่ะ สีชมพูอกตัวนี้ 34 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 34 เหมือนกันค่ะ เป็นสีเหลือง สีเหลืองออกเหลืองทองนะคะ ตัวนี้อกได้ 34 ค่ะ มีลายลูกไม้ตัดสีน้ำตาลนะคะ อ่อนๆ คือทำให้เสื้อดูละมุนมาก อกได้ 34 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้พื้นเป็นสีขาวอกได้ 38 นะคะ มีการตัดดอกไม้ลายเล็กๆลงไปนะคะ เป็นดอกสีม่วงที่ตัดลงไปแล้วทำให้ดอกเด่นขึ้นมาทันทีเลย ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ ความยาวคลุมก้นค่ะ ด้านหน้าด้านหลังอก 38 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีครีมอ่ะ เป็นสีครีมคอปกกระดุมหน้านะคะ อกได้ 38 งานด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้ งานสวยๆเก๋ๆเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ พื้นจะเป็นสีดำนะคะ มีการแต่งลวดลายเล็กๆลงไป ลวดลายของเขาอ่ะ พอมันแต่งใกล้กันอ่ะ มันกลายเป็นเด่นขึ้นมาเลย อกได้ 36 ค่ะ ตัวนี้ ความยาวคลุมก้นนะคะ อก 36 นะคะ ลายไกลๆเหมือนผ้าถุงเลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ เป็นลายทางตัดลงมาออกแนวเป็นโทนสีน้ำตาลนะ ตัวนี้เป็นคอปกกระดุมหน้า โทนสีน้ำตาลนะคะ อกได้ 36 ค่ะ ใส่แล้วดูผอมนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางลายตรงลงมา <laughs> ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นมินิเดรสนะคะ อกได้ 38 ค่ะ อก 38 ความยาวคลุมก้นนะคะ ประมาณครึ่งคืบนะ จะถึงหัวเข่า แขนแล้วก็กระโปรงนะคะ มีระบายเป็นหางปลาเล็กๆให้ ตัวนี้อกได้ 38 หนูให้ดูลายชัดๆ นี่ อก 38 นะคะ ใส่ไปเหอะสวย ด้านหลังมีตัวรั้งให้หนึ่งชิ้น คือเป็นงานเสื้อสวมเลยค่ะ แต่มันจะมีตัวรั้งให้หนึ่งชิ้น อกได้ 38 ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นโทนสุภาพนะคะ อกได้ 38 ค่ะ เป็นสีชมพูออกแนวชมพูแห้งๆหน่อยนะคะ อกได้ 38 นะคะ แล้วก็มีการแต่งลวดลายนี่หนูให้ดูลวดลายใกล้ๆลวดลายชัดๆ เป็นกระดุมหน้านะคะ อกได้ 38 ค่ะ เหมาะมาก เหมาะสำหรับคนที่หาเสื้อที่ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกงานนะคะ ก็จะเป็นตัวพวกนี้เลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ เป็นสีทอง มีความเงาเงา มีความตัดนะคะ ตัวนี้อกได้ 38 งานด้านหน้างานด้านหลังเลยค่ะ เป็นกระดุมหน้านะตัวนี้ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีแดงอกได้ 34 ค่ะ สีแดงตัวนี้อกได้ 34 เป็นแดงสะอาดแดงเข้ม อกได้ 34 ค่ะ เป็นแดงแดงอ่ะ แล้วก็มีการตัดกระดุมที่เป็นเพชรสีขาวลงไป คือตัดกันแล้วมันเข้ากันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 34 ค่ะ แดงสดนะคะ ตัวนี้แดงสดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำงานเสื้อคลุมค่ะ อกได้ 38 นะคะ สีดำตัวนี้มีกระดุมหน้าให้ 2 เมตร เพราะว่ามันเป็นงานเสื้อคลุมนะคะ ตัวนี้เป็นแขนยาว เนื้อผ้าจะมีความบางนิดนึงค่ะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ซินเจียยู่อีซินหนีหัวใช้เลยนะเนี่ยพี่ อกได้ 38 ค่ะ เป็นแบบว่าทรงจีนๆด้านหน้านะ เอาไปใส่กับยีนดำนะคะ คือตัดกันลงตัวมากๆ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ พื้นแดงนะคะ แล้วก็มีการแต่งลวดลายนี่เป็นทรงจีนๆเลย ตู่จีนนี่ใส่ได้แน่นอน อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ อกได้ 38 ค่ะ คอจะเป็นคอบัวนะคะ แล้วเนื้อผ้าจะมีความทิ้งตัว คือเนื้อผ้าพวกนี้มันเป็นเนื้อผ้าที่รีดครั้งเดียวแล้วมันเรียบอะตัวนี้อกได้ 38 นะคะ สีโอรสอ่อนๆ ตัดด้วยสีกรมเข้มนะคะ ที่เป็นคอและแขน อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้าอ่อนๆ อกได้ 38 นะคะ มีโบด้านหน้าให้ แล้วก็มีกระดุมหน้าให้นะคะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีฟ้า ฟ้าคอขาวนะคะ อกได้ 38 ค่ะ เป็นฟ้าคอขาวอกได้ 38 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนี้สวยมาก อกได้ 38 ค่ะพี่ๆ งานตัวนี้ถ้าจะใส่ให้มันสวยมันต้องมีซับในนะ พื้นเขาจะเป็นสีขาวค่ะ แล้วมีการแต่งดอกสีแบบน้ำตาลทองลงไปอ่ะ คือมันขับกับสีเสื้อมันตัดกันลงตัวมากๆ อกตัวนี้ได้ 38 ค่ะ เอาไปใส่เป็นเสื้อคลุมเก๋ๆนะ หรือถ้าจะใส่เป็นเสื้อตัวนอกก็ มีทับในอะค่ะ มีตัวในคือสวยเลย ตัวนี้อกได้ 34 นะคะ เป็นสีเหลืองทอง อก 34 คอจีนตัวนี้ค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยงานด้านหน้างานด้านหลังนะคะ ใครชอบตัวประมาณนี้คุณพี่ F ได้เลยนะ 69 บาททุกตัว ราคานี้เป็นราคาดีและถูกมากๆนะคะพี่ๆ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 38 นะคะ พื้นเป็นสีดำมีการแต่งลวดลายจุดเล็กๆ แล้วด้านหน้าก็เป็นกระดุมผ่าหน้านะคะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ งานด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นลายสก๊อตนะคะ ตัดสี น้ำเงินค่อนไปทางม่วงนะคะ แล้วก็ขาวตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตนี่แหละพี่ๆ เป็นเชิ้ตนะคะ เป็นคอปกกระดุมหน้านะ ตัวนี้อกได้ 38 ค่ะ ใส่ทำงานออฟฟิศได้สบายเลยตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 38 นะคะ เป็นสีชมพูนุดๆสีชมพูกะปินะ คอของเขานะคะจะมีการแต่งเป็นลายระบายลูกไม้ แล้วก็มีกระดุมผ่าหน้า ตัวนี้สายสุภาพใส่แบบว่า สุภาพมากๆ อกได้ 38 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 นะคะ เป็นสายแบบแนวชมพูแบบชมพูหวานๆ แล้วก็มีสีม่วงพาสเทลตัดลงไป ตัวนี้อกได้ 36 ค่ะ เป็นคอปกกระดุมหน้า คือใส่แล้วกลายเป็นสาวหวานทันทีนะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นสีครีม มีการแต่งลายดอกเล็กๆค่ะ ตัวนี้เป็นคอปกกระดุมหน้าอกได้ 36 นะคะ อกตัวนี้ลงได้ 36 เลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 36 เหมือนกันค่ะ คอเป็นคอสูทกระดุมหน้านะคะ แล้วก็เป็นแขนตัด ตัวนี้พื้นเขาจะเป็นสีชมพูออกแนวชมพูนุดๆชมพูโอรสนะคะ อก 36 ค่ะ ตัวนี้ความยาวคุมก้นค่ะพี่ๆ สวยมาก สวยทุกตัวงานดีทุกตัวเลย ตัวต่อไป ตัวนี้นะเอาไปใส่ออกงานนะคะ อกได้ 38 หนูให้ดูสีผ้าชัดๆ กระดุมของเขานะคะ จะเป็นกระดุมคู่แกะ 2 เม็ดพอแล้วสวมเลย ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าชีฟองค่ะ เป็นผ้าแนวทิ้งตัวไม่ต้องรีดนะคะ เป็นงานใส่สบาย เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็อัปเดตจนครบแล้ว พี่ๆชอบตัวไหน ทักแชทเข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ ตัวละ 69 บาทเท่านั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ